ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นระบบจองคิวทำฟันออนไลน์นะครับส่วนที่เราที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับเป็นส่วนที่สําหรับใช้ในการจองคิวนะครับเช่นเราก็ใส่ชื่อเบอร์โทรเรขบัตรประชาชนนะครับเลือกประเภทนะครับที่เราจะมาทําฟันนะครับแล้วก็เลือกวันเวลาตรงนี้ครับก็ดึงฉันการจองนะครับ สามารถดูวันเวลาว่างการจองได้ครับนี่ผมคลิปมาตรงนี้ครับวันเวลาว่างเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาว่าวันที่ส9งเกโมงมีห้าคิวว่างหรือ5้คิวในประมาณนี้ครับสามารถดูคิวการจองได้นะครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเปเมื่อกี้นะครับสามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับโดยไปที่แอดมินะครับอยู่ขวามือบนสุดนะครับคลิกเข้าไปครับ รหัสผ่านของระบบผมนะครับก็คือ admin หนึ่งสองสามครับพัทเบิร์ดเราสามารถเข้าไปเปลี่ยนพัทเบิร์ดได้นะครับก็คือตรงโปรไฟล์เดี๋ยวไล่จากข้างหลังมาก่อนครับออกจากระบบโปรไฟล์ก็มีชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็เปลี่ยนรหัสนะครับชื่อผู้ใช้งานเกิดเราอยากจะมีแอดมินเพิ่มเติมนะครับอ,อยากจะมีแอดมินเพิ่มเติมต่อมามาตั้งค่าครับเช่นเราไม่อยากจะโชว์เลขประชาชนหรือพาสปอร์ตให้ คนที่มากรอ,อกเนี่ยเขาไม่ต้องกรอ,อกก็ได้ครับแล้วก็กดปิดไปนะครับสวิต์ปิดไปเรากดรีเฟซหนึ่งครั้งนะครับเห็นไหมครับเลขประชาชนก็จะหายไปครับเราสามารถเปิดปิดได้ครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะพอผมเปิดปุ๊บกดรีเฟซหนึ่งครั้งก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับที่เหลือก็จะเป็นหัวข้อครับระบบจองคิวทำฟันออนไลน์ร้านฟันดีอะไรอย่างเงี้ยครับพอกดบันทึก หน้าบ้านก็จะอัปเดตครับเห็นไหมครับจองคิวทำฟันออนไลน์กดรีฟลอครั้เห็นไหมครับร้านฟันดีก็ขึ้นมาก็สามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับตามนี้เลยต่อมาข้อมูลการจองครับถ้ามีการจองเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ในข้อมูลการจองนะครับสามารถเซิร์ชค้นหาอะไรได้นะครับประเภทครับเราก็สามารถเพิ่มได้ครับขูดหินปูดขุดฟันถอนฟันคือว่าเราไม่ขูดหินคูดลแล้วก็ลบทิ้งก็ได้ครับ หรือว่ากดแก้ไขเป็นอย่างอื่นแทนนะครับส่วนผมลบทิ้งออกไปนะครับมันก็จะหายไปนะครับสวว่าเรามีบริการเพิ่มก็คือฟอกฟันขาวนะครับเราก็เพิ่มเข้ามาประเภทที่หน้าบ้านก็จะเปลี่ยนไปนะครับเห็นไหมครับขูดหินปูนเราทิ้งไปแล้วใช่ไหมครับกดรีเฟรชหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นฟอกฟันขาวแทน แบบนี้นะครับต่อมาก็วันที่ครับมีวันที่เห็นไหมวันที่มีวันที่2กับวันที่สนะครับให้เปิดจองถติว่าเราเพิ่มอีกนะครับก,กดที่ปฏิทินครับว่ามีวันที่5ด้วยเราเปิดจองด้วยวันที่5นะครับตรงระบบนะครับ,บรีเฟรชหนึ่งครั้งก็จะมีให้เลือกยังไม่มีให้เลือกนะครับวันที่5้ยังไม่มีให้เลือกนะครับอ่าคราวนี้ใส่เวลากรนะครับเวลานะรเรามี9โมง กับบสองเราจะเพิ่มเวลาก็ได้นะครับเช่นเพิ่มรอบมีรอบอใส่ตรงนี้เลยก็ได้ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งพอเราใส่วันเวลาเรียบร้อยแล้ว,ลวต่อมาเรามาตั้งรอบครับมาตั้งวันที่5ตอนทุ่มหนึ่งรับแค่คิวเดียวนะครับเขาจะขึ้นมาว่าวันที่5มี1คิว ไปที่หน้าบ้านครับเห็นไหมครับวันที่ห้าก็ขึ้นมามี1นึ่ทุ่มเห็นไหมครับขึ้นมา,าใช่ไหมครับแบบนี้สมมติว่าทำการจองเลยแล้วกันนะครับใส่ชื่อใส่เบอร์โทรไปครับใส่เลขประชาชนลงไปครับเลือกประเภทอ่ะฟอฟันขาวนะครับวันที่ห้า ตอนหนึ่งทุ่มครับยืนย,ยันการจองอ่ายืนย,ยันการจองเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มาที่หลังบ้านมาดูที่ข้อมูลการจองครับเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาในสมชายเบอร์โทนี้เห็นไหมครับก็จะขึ้นมาคราวนี้เรามาดูคิววันว่างครับพา,าดูคิววันว่างเห็นไหมครับวันที่ห้าตอนหนึ่งทุ่มจำนวนหนึ่งคนคงเหลือหมดแล้วครับถูกจองไปแล้วนะครับไม่มี ที่เหลือให้จองแล้วนะครับหมดเรียบร้อยคราวนี้เราเลือกวันที่ห้าครับเวลาก็จะไม่ขึ้นมาครับเพราะว่าไม่มีการจองแล้วเพราะว่ามันเต็มครับมันหมดอ่าโอเคไหมครับวันที่สองอ่าผมเลือกวันที่สองวันที่สองมีแค่เก้าโมงอย่างเดียวมันก็จะขึ้นแค่เก้าโมงวันที่สามมีเก้าโมงกับบ่ายสองจะขึ้นเก้าโมงกับบ่ายสองอ่าโอเคไหมครับคราวนี้วันที่ห้าเนี่ย เข้ามาที่หลังบ้านนะครับวันที่ห้าเนี่ยทุ่มหนึ่งโทรไปหาลูกค้าแล้วลูกค้ามาจองไหมครับที่จะมาจะมาทำไหมครับอายุวยกเลิกก็กดลบครับ่ายกเลิกลูกค้าไม่มากดรีเฟรชหนึ่งครั้งครับพอวันที่ห้าปุ๊บเห็นไหมครับก็กลับมามีคิวเหมือนเดิมดูวันว่างครับเห็นไหมวันที่ห้าก็มีคิวเหมือนเดิมโอเคครับนี่ก็คือระบบ จองคิวออนไลน์นะครับโดยเป็นระบบแบบจองคิวทางฟันออนไลน์ถ้าใครสนใจตัวระบบนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับอยากให้เขียนโปรแกรมอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ